สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับกระผมอีกหนึ่งคลิปนะครับ คุยกันหลังหวยออกนะครับก็ผ่านไปแล้วนะครับก็ไม่ถูกนะครับ ก็มาดูนะครับว่าสูตรไหนใกล้เคียงบ้างนะครับ ก่อนชมโปรดได้มาฟังคำเตือนของทางช่องกันนะครับ ข้อมูลในคลิปนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างถูกกฎหมายเท่านั้นเองนะครับ ครับคุณครับก็นับเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่อาจารย์ไม่ถูกนะครับคุณครับก็เลขออกไปเมื่อสักครู่นะครับก็นั่งลุ้นแบบนี้แล้วก็เขียนตรงนี้นะครับตรงหัวเลยนะครับคุณครับก็แบบนี้เลยนะครับ แปด สาม เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หกนะครับคุณครับเราเลขปลาตะเพียนเรามันก็เข้าแค่อย่างนี้เองนะครับก็ได้ไปแบบนี้นะครับคุณครับสำหรับเลขท้ายนะครับก็ออกไปที่หนึ่งหกนะครับในชุดเมื่อเช้านะครับของเรานะครับก็คุณครับมันก็ มันก็คงจะอย่างนี้นะครับคุณครับ ก็ก่อนหวยออกนะครับก็มีหลายท่านโทรมานะครับว่าฟันตัวไหนแน่นอนนะครับคุณครับและแล้วก็ไม่มีนะครับก็ออกไปที่หนึ่งหกนะครับเป็นเลขนะครับก็พลาดนะครับพลาดไปเลยนะครับคุณครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ นะครับสิบนิ้วก็ขอกราบประทานอภัยอย่างสูงนะครับอันนี้จริงนะครับเลขของเรานะครับคุณครับมันป้วนเปี้ยนจริงๆนะครับอีกสูตรหนึ่งเห็นไหมครับนอกจากสูตรตัวนี้แล้วนะครับคุณครับมันก็ทำได้แบบนี้เลยนะครับคุณครับมันก็ห้าเราไม่มีนะครับห้านะครับมันก็ไหลมาเป็นหกเราจะหลอกตัวเองมันก็ไม่ได้นะครับคุณครับอย่างนี้นะครับเนี่ยมันก็เป็นหกไปนะครับมันห้าศูนย์เจ็ดอ่าคุณครับมันก็ไม่ถูกนะครับก็ยังไม่ไม่พลาดนะครับเลขวิ่งของเรามาพลาดตัวนี้นะครับก็คือเขาไหลแค่นั้นเองนะครับไหลได้เพราะอะไรครับก็เคยออกอย่างนี้นะสี่แล้วก็เป็นห้านะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องชี้แจงหน่อยนะครับคุณครับเพราะเราพลาดนะครับพลาดจริงๆนะครับคุณครับและอย่างตัวนี้เห็นไหมครับเนี่ยเขาเริ่มเริ่มเริ่มย้อยออกมาเห็นครับเนี่ยมันเก้าใช่ไหมครับเนี่ยเก้านะครับเราก็ยังไปมั่นใจห้าตัวนี้ที่จริงเขาออกหกตัวนี้นะครับคุณครับมันก็ถูกเลยนะครับถ้าเราเอาหกมายิงใช่ไหมครับเนี่ยศูนย์กับหนึ่งนะครับหกอ่านะครับเนี่ยอย่างเก้าออกงวดที่แล้วใช่ไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่คุณครับอาจารย์ขอโทษจริงๆนะครับก็อยากจะให้คุณถูกเหลือเกินนี่เลขย้อนงวดของเรานะครับก็ไม่พลาดจริงๆนะครับคุณครับมันก็ออกไปแบบนี้อ่านะครับคุณครับ อ่าเห็นไหมนะครับแล้วก็สูตรตัวนี้เห็นไหมครับเนี่ยมันก็อย่างนี้จริงๆนะครับคุณครับมันเจ็ดกับหนึ่งมันก็ไม่พลาดนะครับเราก็ไปเพื่อเจอตัวนี้นะครับว่าเลขเขายังออกวิ่งแบบนี้นะครับมันอาจจะมาเหมือนกับตัวนี้ยังไงครับเนี่ย หนึ่ง สี่ ห้าตรงๆมันก็ต้องเจ็ด ศูนย์ หนึ่งตรงๆอะไรอย่างนี้นะครับแต่แล้วก็ไม่มีนะครับคุณครับก็เอาหกมาแทนเลยนะครับถ้าตัวแทนตัวเกิดเนี่ยนะครับคุณครับมันเรามองไม่เห็นหรอกนะครับเราก็ทำได้แค่นี้เองนะครับอ่านี่นะครับคือสูตรสองตัวนะครับเมื่อสักครู่นะครับคุณครับมันก็ออกไปตัวนี้เลยนะครับ แหมเราก็เสียดายนะครับมันออกไปที่อะไรครับ เลขท้ายนะครับก็คือ เจ็ดศูนย์หกนะครับ อ่านะครับเราวิ่งอย่างเช่นงวดที่แล้วนะครับคุณครับมันวิ่งตัวไหนนะครับอีกสูตรหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะทำต่อเลยนะครับเพื่อให้ท่านได้ผ่อนคลายสักเล็กน้อยนะครับคุณครับ อ่านะครับเอาเอาเราลองเรามาเริ่มกันดูดูหน่อยนะครับเพียงไม่กี่งวดหรอกนะครับคุณครับอ่าก็น่าเสียดายนะครับเลขปลาตะเพียนของเรานะครับมันก็ออกจริงๆนะครับทั้งตัวล่างตัวบนนะครับแต่ไม่ได้ออกสองตัวแบบสองห้าสองนะครับมันก็มีหกมานะครับคุณครับมันก็ <laughs> นี่คือแนวทางกันแล้วนะครับคุณครับอ่าเราเริ่มเลยนะครับลองดูสักหน่อยนะครับสักสี่ห้างวดอ่านะครับมันได้มันได้ตัวไหนนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับเนี่ยมันออกตัวหนึ่งนะครับที่จริงเลขเขาออกแบบนี้นะครับดูคุณคุณดูนะครับเนี่ยมันออกห้าสี่อยู่ด้วยกันแค่นี้นะครับตัวล่างเราได้หนึ่งเห็นไหมครับเนี่ยมันออกหนึ่งสี่ห้าอ่านะครับ อ่ามันพลาดไปแล้วก็ขออภัยด้วยนะครับคุณครับแล้วงวดถัดมาอ่านะครับดูนะครับตัวบนเนี่ยเราได้ห้ากับหกอ่าใช่ไหมครับเนี่ยห้ากับหกนะครับเลขมันออกที่อะไรครับตัวเนี้ย อ่ามันออกที่ เอ่อ อ่ามันออกที่ห้าห้าสี่หนึ่งแล้วก็มาออกที่ห้าเนี่ยหกตัวนี้ไม่มีเขาขึ้นมาแค่ตัวนี้นะครับเนี่ยนะครับเนี่ยเนี่ยแล้วก็ตัวล่างเราได้อะไรนะครับเก้าอ่าเก้านะครับเราเอาหกมาอ่านะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยมันได้ห้าตัวเดียวมันชนกันนะครับเนี่ยห้าหกงวดนั้นเขาไม่ออกนะครับก็ออกห้าสองเลขมันเบิ้ลนะครับมันออกที่ สองห้าสองอ่าอย่างนี้นะครับนี่ ทำใหม่เลยนะครับคุณครับแล้วก็งวดอ่าถัดมานะครับเลขมันออกอะไรนะครับเนี่ยตัวบนเนี่ยนะครับมันออกทั้ง อ่าเก้ากับแปดเลยนะครับเนี่ยมันออกที่อะไรครับตัวนี้ออกที่ อ่าแปดเก้าห้านะครับตัวนี้ออกที่แปดเก้าห้านะครับแล้วดูตัวล่างเราได้อะไรครับเก้า เราเอาหกมาคุณครับเนี่ยมันก็ได้ห้าเห็นไหมครับเนี่ยบางครั้งมันซ้อนกันอยู่แค่นี้เรายังแม่นะครับก็เสียดายนะครับก็ไปพลาดนะครับมันออกที่แปด เก้าห้าอ่านะครับแล้วมาดูงวดเพิ่งออกไปเมื่อสักครู่นะครับเนี่ยระหว่างห้ากับหกเราไปปักหลัก ห้าตัวเดียวนะครับเลขเขาออกหกตัวนี้นะครับมันน่าเสียดายนะครับไปเอาสูตรตัววิ่งตัวนั้นนะครับมันขยับและตัวล่างเราได้อะไรครับสี่นี่คุณครับเราใช้หกใช่ไหมครับเนี่ยนะครับเราได้ศูนย์ตัวเดียวเลยนะครับอย่างนี้นะครับบางทีเขาไม่ได้ขยับเขาก็อยู่อย่างนี้เลยนะครับเราก็ได้ตัวนี้เลยนะครับผลสุดท้ายนะครับมันก็ออกไปตามใบเล็กของเราเลยนะครับเนี่ยก็คือหกศูนย์หรือศูนย์หกกลับแค่นั้นเองนะครับงวดที่แล้วก็เก้าห้าหรือห้าเก้า คุณครับอย่าว่าอาจารย์แม่นหลังหวยออกอะไรเลยนะครับคุณครับเอ่ออะไรนะครับเจ็ดศูนย์หกใช่ไหมครับเลขเพิ่งออกไปเมื่อสักครู่นะครับคุณครับเนี่ยมันมันคือเอ่อของจริงนะครับคุณครับเนี่ยเราเอามายิงตัวนี้นะครับเนี่ยเราคิดว่าออกสองตัวตามสูตรของเขาก็คือทำตามสูตรของเขาไปนะครับคุณครับถ้าเราเอานะครับอย่างเงี้ยมันมองไม่เห็นหรอกนะครับมันมองไม่เห็นจริงๆนะครับอย่างงวดนี้นะครับเนี่ยมันหนึ่งกับศูนย์เนี่ยนะครับคุณครับอ่าที่จะออกนะครับอ่าในวันที่สิบหกอ่านะครับก็ ธันวานะครับคุณครับก็พลาดไปแล้วก็ขออภัยนะครับตัวบนเราได้หนึ่งกับศูนย์ใช่ไหมครับตัวล่างเราได้อะไรนะครับ สอง เนี่ยคุณครับเราเอาหกมานะครับหกมาเราได้แปด เนี่ยแปดตัวเดียวหรือก็จะไหลอะไรก็ท่านก็ลองลองดักดูนะครับคุณครับอ่าตอนนี้เราก็ตั้งไว้ง่ายๆเลยนะครับเลขนะมันอยู่ที่ตัวเดียวเลยนะครับเนี่ยศูนย์กับหนึ่งใช่ไหมครับเนี่ยเราเอาแปดมายิงเลยนะครับแปด แปดเนี่ยนะครับแล้วกันนะครับตัวจริงมันก็คือตัวนี้เลยนะครับเนี่ยตัวเดียวเลยนะครับงวดหน้านะครับ อ่านะครับไอ้อย่างตัวนี้นะครับของเราอะไรครับก็เอาหลักนั่นมายิงเลยนะครับเมื่อเราได้ศูนย์หกอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับเราเอาอะไรครับสองกับห้าเนี่ยนะครับเราได้เจ็ดกับสอง นะครับเราไปหลงสองตัวเดียวเลยนะครับเพราะสู่ตัวนั้นนะครับเจ็ดนี่เห็นไหมครับแค่นี้ก็ถูกสามตัว อ่าเจ็ดศูนย์หก นี่นะครับนี่คือความเป็นจริงนะครับคุณครับ อาจารย์ไม่อาจที่จะโกหกอะไรแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับมันพลาดแล้วก็ต้องยอมรับขออภัยท่านนะครับเพราะอาจารย์ก็เตือนอยู่แล้วถ้าหากยังไม่ถูกอกถูกใจก็ชมเพื่อความบันเทิงนะครับงวดถัดมานะครับที่เราจะมาเอ่อเอาเป็นแนวทางนะครับขอเป็นแนวทางก็แล้วกันนะครับแม้แต่ลงโลโก้ก็ยังเป็นเป็นแนวทางเห็นไหมครับอย่างตัวนี้นะครับอาจารย์เขียนไปเมื่อเช้านะครับก็ยังต้องเลยนะครับไม่กล้าที่จะอาจเอื้อมเลยนะครับก็แนวทางเท่านั้นนะครับและแล้วมันก็ออกแค่หนึ่งหกอย่างเงี้ยนะครับคุณครับก็ <laughs> อาจารย์ขอโทษนะครับคุณครับมันก็แบบนี้งวดนี้นะครับตัวนี้ของเราได้อะไรนะครับเลขย้อนงวดของเรานะครับเราก็ปักหลักไว้เลยนะครับเพราะมันห้าสองนะครับงวดก่อนแล้วก็สองมาตั้งเราเอาหกมานะครับเนี่ยหกเราได้แปด กับสามเนี่ยคุณครับเนี่ยมันชนที่แปดแล้วนะครับถ้าแปดไม่มาอ่านะครับถ้าแปดตัวนี้ไม่มานะครับมันก็ต้องเป็นสามแต่ทีนี้ตัวนี้เราวิ่งอยู่คุณครับเลขอ่ะมันมันกดดันจริงๆนะครับคุณครับเพราะความอยากที่จะให้คุณถูกมันลดละความพยายามไม่ได้เลยนะครับคุณครับมันแบบนี้นะครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะนอนไม่หลับอีกแล้วนะครับค่ำคืนนี้นะครับเพราะอาจารย์ไม่ถูกเลยนะครับไม่ถูกทั้ง เอ็น สาม ไม่ถูกทั้งอะไรหมดเลยนะครับก็เลขเราก็เห็นเห็นอยู่แล้วนะครับว่าเราทำได้แบบนี้จริงๆนะครับ มันก็พลาดไปนะครับทั้งที่นะครับคู่โต๊ะของเรามันก็ไม่พลาดจริงๆนะครับคุณครับเนี่ย ศูนย์เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยศูนย์แล้วก็หนึ่งเห็นไหมครับมันก็ออกอย่างนี้นะครับออกไปที่เจ็ดศูนย์หกนะครับ ก็ กลับประทานอภัยอย่างสูงเลยนะครับคุณครับแต่ก็ไม่ยอมลดละเลยนะครับไม่ยอมลดละจริงๆนะครับ สำหรับการเพื่อที่ทำสูตรต่างๆของจริงมาให้คุณได้เอาไปเป็นแนวทางเห็นไหมครับเนี่ยมันข้ามไปนะครับหนึ่งก็หนึ่งเจ็ดไปนะครับอีกตัวหนึ่งในสูตรสรุปตัวนั้นนะครับเมื่อกี้ว่าจะหยิบมาแล้วครับก็หนึ่งห้า เห็นไหมครับมันก็ไม่ถึงหนึ่งหกนะครับหนึ่งห้ากับเจ็ดห้านะครับคุณครับแม่นะครับเสียดายเสียดายมากนะครับคุณครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะขอ จากลาท่านเพียงเท่านี้กันนะครับตามกันต่อไปนะครับว่า ช็อตเด็ดของเราคู่ที่ได้ห้าแปดนะครับคุณครับอ่าห้าแปดนะครับมันมันไหลมันไหลจริงๆนะครับคู่เราก็กันกองมาแล้วมันไม่ผิดนะครับอ่าดูนะครับเนี่ยคู่มันนะครับเนี่ยงวดที่แล้วนะครับ สอง สองนะครับกับเก้าห้า อ่าอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยเราได้ อ่าอะไรครับสองสอง อ่าสองสองนะครับ สองสองกับเก้าห้าอ่าเราได้ที่หนึ่ง เจ็ด สอง อ่าสองนะครับสองแปด สองแปดสาม เก้าสี่ศูนย์ อ่านะครับ ห้าหนึ่งเนี่ยเราไปหลงหกสองตัวนี้ใช่ไหมครับเนี่ยลงหลงหลงหกสองตัวนี้นะครับเจ็ดสาม แปดสี่ เก้าห้าคุณครับเนี่ยหนีมาศูนย์หกตรงนี้เลยนะครับคุณครับเนี่ยเราจะหายังไงเจอครับมาศูนย์หกตัวนี้เลยนะครับเนี่ยออกศูนย์หกตรงๆนะครับเข้าไปเอาเจ็ดกับสองของเราตัวนี้นะครับอาจารย์ก็ยังจับไปนะครับเก้าห้าสองอะไรไปก็เพราะวิ่งเก้าวิ่งห้าก็คิดว่ามันยังอยู่ตัวนี้อีกนะครับมันก็ไหลมาแค่นี้นะครับคุณครับก็สุดปัญญาจริงๆนะครับคุณครับพยายามจริงๆแต่แล้วก็พลาดจนได้นะครับครับคลิปหน้าก็ ขอกราบขอบคุณนะครับสำหรับคุณคุณท่านที่ยังเข้าใจนะครับบางท่านก็บอกว่าเฉียดฉิวไปนะครับที่ <laughs> นะครับมันไม่ถูกก็เสียเงินเสียทองนะครับคุณครับมันไม่ถูกเราก็เสียเงินนะครับคุณครับมันก็แบบนี้นะครับมันไม่พลาดจริงๆนะครับสูตรบางสูตรที่เรานำมาใช้นะครับระหว่างเจ็ดกับหนึ่งนะครับคุณครับมาทั้งเจ็ดทั้งหนึ่งนะครับเลขท้ายก็ออกไปที่หนึ่งหกอย่างนี้นะครับข้างบนก็ยังแถมเจ็ดอย่างเงี้ยเพราะเจ็ดชนแล้วก็จับไปเจ็ด หนึ่ง ศูนย์มันออกเจ็ด ห้า หกแค่นี้เองนะครับตัวแทนแค่ตัวเดียว สวัสดีนะครับ